เรม่าสวัสดีนะ
อะไรเนี่ยแนท
มันใกล้เกินไป
เฮ้ย
มาค่ะ วันนี้นะคะแนทก็พาน้องเรม่านะคะ มาเที่ยวอัลปาก้าที่ราชบุรี เรม่าเคยเห็นอัลปาก้าไหม มามี่ไม่เคยเห็นตัวจริงเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าตัวอัลปาก้าจริงๆมันเป็นยังไง พี่แกก็ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ไปบ๊ายบาย
เอ้าใครมา
อ้าว เรม่านัดสาวมาด้วยเหรอ เรม่านัดสาวมาด้วยทุกคน อุ้ยทำไมลูกแอบนัดสาวไม่บอกแม่เลย เรม่านัดสาวมาเที่ยว วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ไหนคะพี่ลียา ที่อัลปาก้า นัดสาวมาเที่ยวดู
เออ bye bye เลยสาว
สาวเข็นรถมาบ๊ายบายเดี๋ยวพาไปดูอัลปาก้ากันนะคะ
bye bye
เด็กๆนี่นะคะได้ตั๋วมาเยอะแยะเลยตั๋วน่ารักมากอัลปาก้าน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่ามีสัตว์อะไรบ้างเห็นเขาว่าที่เนี่ยใหญ่มากแล้วก็มีสัตว์เยอะมากมีกิจกรรมเยอะมากเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ยนี่ของจริงปะ
เฮ้ย
นกแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่เรามาในดินแดนแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า
น่ารักมาก
เอาเกาะมือ
ลียากลัวปะ ไม่อยู่อ่ะ
เห็นว่าอยากดู
น่ารักจังเลย ลียามาดูเร็ว เรม่าดูไหมให้เรม่าจับไม่ได้นะเขาแรงเยอะ
ไม่กล้าครับ
เดี๋ยวถ้าพี่เอามือไปได้
โอ้ยมาตัวอะไรเต็มไปหมดเลย นี่คืออะไรแพะใช่ปะ แพะฮะ
แพ้แคระค่ะซื้ออาหารเปล่า
โอ้ย ว้าว ว้าวขี่ได้ไหมครับเนี่ย ขี่ได้ไหมครับ
พี่แป๊ก พี่แป๊กอย่าพี่
ขอขี่หน่อยครับ
ไม่
นี่ขี่เลย
พี่ระวังระวัง ได้เหรอ
ได้
ว้าย
แนทเสื้อแล้วแนท
อ่ะลูกอ่ะ ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้เหรอ เออตรงปูนอ่ะตรงนี้ตรงนี้ลูกมากินมา ทำไมเขา ลูกไม่กินอ่ะ กินไหม
แม่ครับนี่ตัวอะไรครับเนี่ย
น่ารักมากนะคะ เขาหิวมากเลย แล้วเขาก็เชื่องมาก เขาแบบอยู่ใกล้เรามาก มาขออาหาร ดูดิ โอ้ยมาก หนูแกสบี
หนูแกตบ้ี้
อุ้ยน่ารักจังเลยเลยมาก
อุ้ยทำอะไรกัน
อุ้ยหนูกินกัน
หนูทำอะไรครับ เดี๋ยวแม่ผมก็ทำอะไรผม
เนี่ย น่ารักอ่ะ ดูดิ หน้าตามันน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเลยมาดู
อุ้ย
ฝนตก อันนี้ใช่ของแนทปะคะ
ไม่ใช่ค่ะหมด
อ้าว
ดูเรม่าดิ
อัน นี้หมดแล้วเหรอ ขอให้หน่อยนะคะ
แนทเรม่าดิ
เรม่าเรม่าดูเรม่าดู
อึ้งเลย ว้า
ว้า
ย
ว
ว้าวอยู่ด้วยกันหนูตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้อยากกินหนูมากเลยเรม่าบอก
ช่วยขอถือใบนี้
อ้า
ที่ยกเลย
อ้า ไป
ไป
ไปต่อ
เดี๋ยวไปดูนกกระจอกเทศค่ะ
ได้ไหมนะ นี่ไปไหม
นกกระจอกเทศมันร้องยังไง
เรม่าชอบไหมครับ
ถึงช่วงเวลาพักผ่อนแล้วนะคะ เรากินข้าวอยู่ในทุ่งนานะคะ ซึ่ง
มีนกตัวยักษ์นะคะ นกกระจอกเทศ
ให้เขากินเลยแม่เดี๋ยวเขาขี้นะ
เรม่าไข่นกกระจอกเทศครับ เรม่าบอกเรม่าหิวข้าวครับตอนนี้
มา เดี๋ยวเราจะไปไหนนะ
เราจะไปดูกวางดาว
กวางดาว
แค่ชื่อก็ไม่เคยได้ยินเลยพี่
เคยดูแต่ปลาดาว
นั่นน่ะนี่ มันคืออะไรที่รักกวางแน่เลย
ต้องไปดูแล้วแหละ
กวางแล้วก็มีดาวอยู่บนหัว เนี่ยใช่ไหมพี่เป๊พอถึงวันหนึ่งที่เรม่าโตขึ้นอ่ะเขาก็จะดูตัวเองว่าตอนเด็กๆอ่ะเขาไปเที่ยวสถานที่อะไรบ้าง เดี๋ยวต่อไป EP เรานะคะ ก็จะมีพาลูกเที่ยวทุกที่เลยนะคะ รอบโลก ว่าเราไปพาลูกเที่ยวที่ไหนบ้างที่เด็กไปได้นะพี่เป๊เนาะ เรม่าโตขึ้นเขาก็ได้เห็น
ดูกวางดาว อ่า
น่ารักมากเลยกวาง ดาวนะคะ
นี่
สวยมาก
เรม่าคำรามใส่
แนนไม่เคยเห็นกวางใกล้ขนาดนี้ พี่เป๊กเคยเห็นกวางใกล้ขนาดนี้ปะ
อ้าวคำรามใส่ คำรามใส่
เสียงเรม่า เรม่าเป็นไรลูก อุ้ยทำไมขี้เป็นกระปุกกระปุกน่ารักมากเลย
อ้าวกวางดาว
กวางดาวเรม่าเคยเห็นกวางดาวไหมคะ
มานี่มาเร็ว มานี่มาอ้าว
อุ้ยกวางดาว เรม่าดูดิกวางเรม่า เคยเห็นกวางไหมคะ ของจริงเลยนะ เรม่าเห็นกวางดาวไหมกวางดาว
เมื่อกี้ อันนั้นให้อาหาร จับมือหน่อยเดี๋ยวเราต้องล้างไว้นะ นี่
เรม่า
ใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
ใกล้ชิดขนาดนี้
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห แย่งกันสุดฤทธิ์เรม่าลูก เรม่าดูสิลูก โอ้เขารู้เลยนะคือเขามารอเลยอะ ว่าเรามีอาหารให้เขาแน่นอน
ขู่คำรามคำรามขู่
เรม่า เรม่าอยากจับ
ไปเถอะ เดี๋ยวจะไม่ครบไปก่อนวันเนี้ย ยาไม่ต้องตกใจหรอก นี่มาแล้ว
อัลปาก้าเหมือนอูฐเลยอ่ะ อัลปาก้า ฟาร์มอัลปาก้าครับ
เรือ
อัลปาก้า อัลปาก้าเรม่า bye bye ค่ะเร็วอัลปาก้า bye bye เรม่าสวัสดีอัลปาก้าก่อนสวัสดีค่ะ
เรม่าสวัสดีนะ
อะไรเนี่ยแนท
มันใกล้เกินไป
เอ้ย มันปากก้าไม่ใช่โอ้โห
เรม่าสวัสดีด้วย
เรม่าสวัสดีเหรออ้าวเรม่าสวัสดีอัลปาก้า
พี่มันไม่กัดใช่ไหม
ไม่กัดค่ะ
เรม่าสวัสดี
มันไม่กัดแนท
เรม่าบอกสวัสดีครับพี่อัลปาก้าขอกินนมหน่อย
เรม่าดูดิ
นี่อัลปาก้าคันอัลปาก้า
เออ นี่
เรม่าตัว
เร
อ่า
อะไร
ม่าร้อง
เรม่าบอกอัลปาก้า เรม่าตัวอะไร
อันนี้คือขนมให้อัลปาก้าใช่ไหม
อัลปาก้า
เดี๋ยวเขามาให้เดี๋ยวเขามาให้
ฮัลโหล อ๋อเขาใจดี
เฮ้ยตามันเหมือนคนว่ะ
สวัสดี
จับได้ไหม
อุ้ยมันฉี่ ดีนะถ้าเรม่าอยู่ตรงนั้นก็โดนอัลปาก้าฉี่ใส่ เรม่า ตัวอะไรเรม่า เรม่าตัวอะไร อัลปาก้า รู้จักอัลปาก้าไหมครับ โอ้ อัลปาก้าดูเรม่า ใกล้มากเลย
โคตรหาหน้ามันตลก
หน้ามันน่ารัก เรม่าขี่อัลปาก้าดูยิ้มเลย เรม่าดูตัวอะไร ดูเรม่าขี่อัลปาก้า ยิ้มเลยอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เป๊กช่วยยาเดี๋ยวมันจิก เรม่าสวัสดีครับนี่เรม่าสวัสดี เรม่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีหลังเลยได้ไหม
ไม่ได้
ไป
ออกไหม
ฮะ
นี่เรากำลังไปอะไรอะตัวอะไรพี่เป๊กอ่านเร็ว reptile คืออะไรอะ raptor เหรอไดโนเสาร์ อ๋ออีกัวน่า
เฮ้ย
อุ๊ยพี่เป๊กไม่ให้ลูกจับเลยนะ
อุ้ย
ไม่ดูใกล้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยแนทดูดิ
อีกัวน่าเลยอะ
เห็นมาก เห็นมากลูกเห็นไหมครับ
เอาไปไปไปพี่ไปเลย
พี่
นี่จับหมูไหมล่ะจับหมูยิ้มยิ้มยิ้มเลยมายิ้ม
เนี่ยตัวเล็กอะน่ารักดูตัวเล็กดิ ตัวเล็กน่ารักดี
เลยมาเร็วจับหมูจับหมู หมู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 จับ
ไป
จับหมูดูเลยมาทำจับ
พี่เดินพี่ดำเลย
จับหมูจับหมู
อ๋อ อ๋อคือเข้ามาดูแค่นี้
ไป
ไป
หมูยักษ์ไหนขอดูหน่อยอุ้ยคาปิบาร่าเคยดูในสารคดี อุ้ยเจอ
ดูนอนกันสงบเสงี่ยมเลย
โอ้ยคาปิบาร่าพี่เป๊เคยดูในสารคดีอ่ะ
มาดูตัวอะไรนี่
เรม่ามันอยู่นี่นี่เรม่าคาปิบาร่า หนู เรม่าดูตัวอะไร
ไหนอ๋อ
เขาเห็นน้ำแล้ว
ไหนเรม่าดูดีลูกนี่คาปิบาร่า คาปิบาร่าหรือว่าหนูยักษ์อุ้ยน่ารักอ่ะ เรม่าน่ารักมากเลยลูกดูดิ เขาหลับอยู่อ่ะลูก ดูดิเรม่า เรม่าสนใจแต่ดิน โอ้นี่ไงเรม่าเร็วจับเป้าจับไหนทำท่าจับกันเร็ว จับคาปิบาร่าสวัสดีครับ นี่เรม่าทำนี้ ยิ้มยิ้มเรม่ายิ้ม
มาแล้วเอเลียมาแล้ว
จับคาพี่เอา bye bye ดู bye bye ดู
อะไรครับ
bye bye
บ๊ายบาย
เรม่า bye bye เรม่า bye bye
บาย
จิงโจ้แคระ
จิงโจ้แคระ นี่
จิงโจ้แคระ เรม่า
จิงโจ้แคระนะครับ
ว้าวว้าว
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
อ้าวยิ้มยิ้ม
น่ารักมากเรม่าตัวอะไรอ่ะ
เอาไปแล้ว
น่ารักจัง
ผมอยากจับครับผมอยากจับ
สวัสดีค่ะ ไปแล้วจิงโจ้
เออ
อุ้ยเรม่าชอบจิงโจ้ เพิ่งมีเสียงทักทายอ่ะดูดิจับทำท่าจับจิงโจ้เรม่า
นี่นี่นี่ เอาละโดดไปแล้ว
ดูเรม่า เรม่าบอก จิงโจ้ยักษ์
เรียกมาดูฝนตกใหญ่แล้ว
ฝนตกแล้ว
แอบก่อน ตอนนี้นะคะฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคลิปที่เราไปถ่ายคือฝนจะตกท้ายคลิปนะคะก็ตอนนี้เนขอลาทุกคนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เรม่าจะต้องโดนฝนไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรม่าไม่สบายเรม่าบ๊ายบายทุกคนค่ะเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบาย